อ่าโอเคครับ
โอเคครับ หลังจากที่เรากดเชื่อมเอ่อเราทำการเชื่อมต่อพอร์ตกับคอมพิวเตอร์แล้วครับ ให้เราไปที่การ์ดนะครับ ไปที่การ์ด Android Data ไปที่ เจ เจ พี เอ ลงท้ายครับ Comcode เจ เจ พี เอ ไปที่ My Data แล้วก็ไปที่ Camera ครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นไฟล์เลขเครื่องครับ เราเข้าไปเครื่องนี้เครื่อง สองศูนย์สาม นะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นก็เป็นเลขอื่น เราเข้าไปครับ รูปมันจะอยู่อย่างนี้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่เก็บเป็นวันๆเนี่ย เอ หนึ่ง ก็จะไปรวมกับรูป เอ สอง เราก็เลยจะเก็บเป็นวันๆนะครับ กด Ctrl A ครับ เอาทั้งหมด คลิกขวา กด Cut ครับ เพราะเราจะก๊อปด้วยลบด้วยนะครับ แล้วก็มาที่หน้าจอครับ สร้างโฟลเดอร์ new folder แล้วก็เป็น สองศูนย์สาม เอ หนึ่ง แล้วก็ enter โอเคครับ แล้วก็เข้าไป แล้วกดวางครับ โอเค เท่านี้รูปก็จะออกจากเครื่องด้วย แล้วก็ก๊อปมาใส่เครื่องคอมด้วย หมายถึงว่าออกจากโทรศัพท์ด้วย ก๊อปลงเครื่องคอมด้วย โทรศัพท์ก็จะว่าง พร้อมที่จะรับรูปวันต่อไป โอเคครับผม ขอบคุณมาก